ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาซ่อมกุญแจรถเบนซ์นะครับ ซี สองห้าศูนย์ นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ รีโมทกดใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ปัญหาที่เจอนะครับ เวลาเสียบรุ่นนี้เป็นรุ่นกดปุ่มนะครับ เวลากดปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับ รถไม่ on หน้าปัดสตาร์ทเงียบนะครับ คอพวงมาลัยก็ล็อกนะครับ ไม่สามารถที่จะสตาร์ทรถได้นะครับ จะโชว์แค่ตัวไฟหน้าปัดเรือนไมล์แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการรื้อหาสาเหตุนะครับทำการรื้อดูนะครับ ก็เจอสาเหตุก็คือตัวนี้นะครับ ล็อกคอไฟฟ้านะครับ มีปัญหานะครับ ทำให้ไม่สามารถที่จะสตาร์ทรถได้นะครับ กดได้แต่รีโมทนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่ ลงทะเบียนระบบใหม่จะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ครับ หลังจากเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าอันใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงทะเบียนระบบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็น Emulator นะครับ Emulator ก็การทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สตาร์ทติดรีโมทกดได้นะครับ แต่ตอนดึงกุญแจออกนะครับ คอพวงมาลัยจะไม่ล็อกนะครับ ก็จะค่อนข้างปลอดภัยกว่าระบบเดิมนะครับ กรณีเสียอีกก็แก้ไขค่อนข้างง่ายนะครับ และราคาจะถูกกว่าระบบที่ล็อกคอได้เหมือนเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วก็ทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่มนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถเบนซ์นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์นะครับ เสียบกุญแจไปแล้วไม่มีเสียงดูดนะครับ บิดได้แต่สตาร์ทเงียบนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการรื้อถอดทำถึงที่ไม่ต้องยกรถไปไหนนะครับ อาการของรถคันนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ล็อกคอไฟฟ้าเสียนะครับ เปลี่ยนถึงที่นะครับ พร้อมรับประกันให้ลูกค้านะครับ